โยโอไฮสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะฮะโอเคครับผมวันนี้ผมอยู่กับเกม Garry's Mod นะฮะกับ <laughs> กับ mod อะไรวะ Jailbreak นะครับผมแหกคุกนั่นเองนะฮะ mod นี้ไม่มีอะไรยากครับผมจะมีแบ่งอยู่เป็นสองทีมครับผมจะเป็นโจรกับตำรวจนะฮะซึ่งโจรเนี่ยจะถูกตอนแรกจะถูกกักขังไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเสร็จแล้วมันจะมีเวลาที่กำหนดครับผม เสร็จแล้ว <laughs> ตัวโจรเนี่ยจะโดนปล่อยนะฮะแล้วตำรวจเนี่ยจะต้องทำการยับยั้งฆ่าโจรพวกนี้ให้หมดนะฮะผม อืม ก็เป็นไปได้ยากนะครับผมบอกว่าตอนแรกๆโจรเนี่ยจะมีแบบยังไงอะจะมีแค่มีดเล่มเดียวนะแต่ว่าโจรจะมีเยอะกว่านะผมนั่นไงครับผมตำรวจแพ้ไปแล้วนะฮะ โดนโจรฆ่านะครับผมแล้วฮะที่สำคัญห้ามให้โจรจับปืนนะผมถ้าโจรจับปืนเมื่อไหร่ก็มันเลยนะฮะนี่ครับผมมันเนี่ยผมได้เล่นเป็นโจรนะครับผม โอเค นะฮะนี่ครับผมเราได้อยู่กับเพื่อน <laughs> อยู่กับใครไม่รู้นะครับผมโอเคนะฮะเราก็ต้องรอนี่ครับผมตำรวจนะฮะ ทำไมแก อะไรเนี่ยจะไฟเหรอฮะ กูเป็นจอมโจร รู้ไหมกูฆ่ามากี่ศพครับผม ศพครึ่ง <laughs> ศพครึ่งมดหนึ่งตัวกับอีกตั๊กแตนครึ่งตัวนะฮะโอ้ my god ถูกจับเลยเหรอวะแค่นี้นะแม่งจะเอาไฟเหรอหนึ่งหนึ่งผมก็ได้ครับผมวันนี้เล่นกันอยู่กับเซิร์ฟคนไทยนะครับผมทำให้ ping มันน้อยนะฮะเอ้ยจะเอาหรือจะเอานะฮะอ๋อเดี๋ยวพึ่ง นี่ครับผม ให้เราปุ๊บให้รีบวิ่งออกมาครับผมแล้วให้รีบกดบันไดตรงนี้นะเพราะตรงนี้จะมี อาวุธนะผมซึ่งจะมีตำรวจมาเฝ้าอยู่นะฮะแต่ว่าเสียใจนะเราได้ปืนมาแล้วนะผม นี่ครับ เสร็จแล้วเราเนี่ยจะได้ไปฆ่าตำรวจได้นะผมตำรวจมีกันแค่สามคนนะครับกับโจรกับอีกห้าคนหรือเปล่าไม่อะโจรกับอีกสิบเอ็ดคนนะฮะมึงมันแน่ <laughs> คุณตำรวจนะผมเราต้องหาคุณตำรวจแล้วก็ฆ่าคุณตำรวจให้ให้หมดนะผมซึ่งคุณตำรวจจะหนีไปแอบแล้วมึงมาเล่น มาเล่นอะไรครับผมนี่ครับผมเรามีแค่ เอ็ม สิบหก แค่โอ้โหกูว่ามันไม่แค่นะนะฮะใช้ เอ เค ดีกว่าครับผมต้องหาคุณตำรวจมาให้ได้นะฮะ คุณตำรวจจะไปแอบนะครับผมจริงๆตอนแรกๆครับผมให้เราใช้ปืนไล่ยิงโจรเลยก็ได้นะฮะแต่ว่าไม่ทันนะนี่นี่นี่เนี่ยผมจะคุณตำรวจแล้วครับผม ยิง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 อ่าเป็นศพนะฮะจะเป็นอย่างนี้นะผมถ้าคุณตำรวจตายนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ฆ่าผมผมโดนเขาล้าเอานะฮะไม่เป็นไรอุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว มึงพุ่งได้ด้วยเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำยังไงอะ high speed อินเทอร์เน็ตเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมว่าผมก็มีว่ะนะฮะหรือว่ากูไม่มีวะ มันเป็นอะไรอะอยากรู้ครับผม เจ๋งดีอะผมชอบแต่ข้อเสียก็คือเวลา <laughs> เวลาวิ่งนะครับผมแล้วเขากำลังตามตัวเนี้ยแม่งเขาตามตัวถูกแน่นอนนะนี่เป็นข้อเสียนะผม หาคุณตำรวจก่อนนะผมคุณตำรวจครับอยู่ไหนครับ แหมอย่าเขินไปเลยมาให้ผมฆ่าดีกว่านะ เออตำรวจหายไปไหนแล้วครับผม มีแค่เอเคกระบอกเดียวเนี่ยนะฮะ ถ้าได้เล่นเป็นตำรวจนี่จะบอกว่าโชคร้ายนะครับผม เพราะว่า โดนโจรพวกนี้ไล่ฆ่าผม โอเคอะนะฮะ เปิดมาปุ๊บนี่ถ้าผมเป็นตำรวจผมจะแบบยิงแม่งไฟให้หมดเลยนะครับผม อันนี้เป็นแบบว่ายังไง คืออันนี้เป็นแบบว่า map ที่พังนะครับผม ซึ่งเราลืมโหลดอันนั้นเอาไว้ ลืมโหลดไอ้ map ที่เหลือนะครับผม หรือว่าเซิร์ฟเวอร์พังเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับผม เราต้องขึ้นไปข้างบนนี้ครับผม ส่วนมากคนเขาจะแอบขึ้นมา มันก็เต็มไปหมดแล้วนี่หว่านะฮะ ตำรวจเหลือคนนึงครับผม เราต้องรีบหาตำรวจนะฮะ ตำรวจนะครับ อยู่ไหนครับผม นะฮะ โอกรรม อันนี้กระโดดลงไปได้ครับผม ไม่ตายด้วยนะครับ เลือดลดแค่หนึ่งมั้ง หรือว่าสิบจำไม่ได้นะ หนึ่ง โอ้โห โอ้โห แม่งมึงโดนปืนยิง อยู่หอตึก เท่าหอคอย เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจอยู่ข้างบน อ่า เยี่ยม กูลาดปะ แล้วอยู่ไหนอะเยี่ยม ผมได้ลาดตั้งตัวนึง <laughs> โอเค นะ เราได้เล่นเป็นโจรนะครับผม อะไรอ่ะ อันนี้ไม่มี roommate เหรอ ผมต้องการ roommate นะ นะฮะ เปิดประตู เฮ้ย มี มี มีพกมาให้แล้วผม เงียบๆไว้นะ คือ ถ้าเล่นกันจริงๆครับผม มันจะมีแบบ ยังไงอะ ถ้าเป็นคนไทยเล่นนะผม ผมเล่นอยู่ครั้งหนึ่งนะ คือผมถือมีดอยู่แล้วคุณตำรวจบอกให้ <laughs> บอกให้จ้วงมีดออกไปนะครับผม ถือว่าถ้าบอกว่าถ้าสมมติว่าไม่จ้วงเดี๋ยวยิงนะ โอเคครับผม เราก็ต้องทำตามนะ คือเขาเป็นคน คนคุมกฎนะฮะ ไม่เป็นไร แล้วเนี่ยครับผม คุณตำรวจนะฮะ ถ้าเปิดมา over here มันเป็นอะไรอะ รีบเปิด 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 นะฮะ เดี๋ยว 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 โทรศัพท์ โอเค กลับมาแล้วนะครับผม ตอนนี้เขามาทำอะไรกันอยู่ครับผม โอ over here เขา over here กันอยู่ตรงนี้ อ๋อ ทำไม ทำไมมึงเชื่องจังวะ นะ อันนี้ก็คุณตำรวจก็เดินไปเดินมาครับผม คือเราต้องทำเป็นเชื่องครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวคุณตำรวจไล่ยิงนะ รีบออกไปครับผม รีบออกไปนะฮะ ถ้าออกไปปุ๊บเราก็มันเลยนะ โอเคครับผม เราได้เป็นอิสระภาพแล้วนะผม ผมจำได้ว่าตรงนี้จะมีปืนอยู่กระบอกหนึ่ง หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ปืนอะมันจะมีปืนอยู่กระบอกหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ไอ้ตำรวจ มังงานมาฆ่าประชาชนแบบนี้ไม่ดีเลยนะจ๊ะโหกู โอ้กูจะได้เล่นนะฮะ อันนี้ผมมีแค่หมัดนะ ไม่ได้มีอย่างอื่นเลยเหรอวะ มีอย่างอื่นไหม ให้ผมเก็บ ส้วมเงี้ยไม่มีเลยนะฮะ คือเราต้องทำตามตำรวจแล้วนะฮะ เพราะไม่อย่างนั้นโอ้โหแม่งมีปืนครบครันเลยนะฮะ แล้วก็มีตำรวจอยู่ห้าคนครับผม มีโจรอยู่แค่สิบคน แค่ <laughs> มันก็ไม่แค่นะ มันก็ถือว่าเยอะนะครับผม ถ้าตำรวจฉลาดหน่อยก็เวลาเปิดมาปุ๊บแม่งก็ฆ่ากูตายหมดเลยนะฮะ โอเคนะฮะ กดปล่อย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  ปล่อยผมสิปล่อยผม ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวจะ uppercut จ้า เย็ด ปล่อย มึงจะถ่วงเวลาตรงนี้ไว้จนหมดเวลาเลยดีไหมนะฮะ แหมกูละเพลียนะครับผม นั่นไงครับผมไม่ปล่อยว่ะ นะฮะแล้วใครเอาหัวไฟฉายมาเนี่ยนะฮะ เป็นนั่งหลับรอในส้วมรอนะฮะ จนกว่าเขาจะปล่อยนะฮะ หลับรอแล้วหุย <laughs> เฮ้ยอะไรผลแล้วถูกทำลายมึงไม่คิดจะปล่อยกันบ้างเลยเหรอวะ นี่ครับผมปล่อยมาแล้วนะฮะกระโดดมาดึง over here โอเคครับผมเราคือเราก็ต้องมาอยู่ตรงนี้นะฮะเชื่อฟังตำรวจเขาครับผมถ้าเราออกออกนอกคอกเดี๋ยวเราจะโดนเขายิงเอานะฮะมาอยู่ตรงนี้โอเครู้แล้วรู้แล้ว มาอยู่ตรงนี้แล้วเฮ้ยตอนนี้เราไม่มีอาวุธครับผมเราต้องค่อยๆแหกไปนะ นะฮะ โอเครู้แล้วอยู่ตรงนี้แล้วอันนั้นตรงนั้นก็คุมอยู่ครับผม ถ้าสมมติถ้าเปิดบันไดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็มึงได้มันแน่ over there เฮ้ย over here ครับผมตรงนี้ โอเค โอเค กดดิครับกดดิเฮ้ยไม่มันยิงแล้วมันยิงแล้วอย่าเพิ่ง นั่นไงครับผมยอมแล้วยอมแล้วรู้สึกเราจะต้องแบบว่ายังไงอะบังคับ <laughs> มึงต้องบังคับกูด้วยเหรอวะ Oh my god สงสารกูเถอะโอเค เดี๋ยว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 พวกมึงจะปิดปิดเปิดเปิดน้ำหอกอะไรก่อนแล้วเนี่ย โอ้ จะเล่นอะไรกันนี้ครับไม่ได้ครับผม โอเคนี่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 เฮ้ยไม่ ไม่ครับผมคือเราต้องตามพลตำรวจไปนะฮะ โอ้ยอย่าอย่ายิงโอ้เจ็บ ไม่ได้ครับผม เราต้องไปที่ห้องปืนแล้วนะฮะ เฮ้ยนั่นไงตำรวจมันจะยิงเราแล้ว ครับผมรีบไปห้องปืนนะผมแล้วก็รีบเก็บปืนนะฮะแล้วก็รีบไปเลยครับผม โอ้ยอย่า เอาสิเอาสิโอ้ ไอ้โดนตำรวจเก็บโอ้ ไม่ใจเลยว่ะนะไม่ใจเลยไม่ใจเลยครับผม พูดแล้วเครียดนะโดนตำรวจจับได้นะครับผมตอนนี้ตำรวจเหลือแค่สี่คนมันก็ไม่แค่นะมันก็ถือว่าเยอะครับผมกับโจรหกคนเนี่ยนั่นไง โอเคครับผม คือคราวนี้ผมต้องเชื่อฟังคำสั่งมันแล้วนะครับคือห้ามเราไปที่ <laughs> ห้ามเราไปที่ กองกองกำลังเราเด็ดขาดนะผมหน่วย support นั่นไงนะครับผมเราต้องเชื่อฟังตำรวจเขานะฮะถ้าสมมติถ้าเราไม่มีปืนอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครมีปืนนะผมสลับกันไวๆอย่างเงี้ยตำรวจมองไม่เห็นก็หลอยได้ครับผมดู แต่มันไม่ทำว่ะนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูตามมันนั่นแหละยิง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  เออเยี่ยมตาย <laughs> อมเหรียญกันเลยดีกว่านะฮะตรงนี้ผมว่าเออน่ามานะครับ ตำรวจมักจะมาแอบกันอยู่ตรงนี้บ่อยๆนะฮะ อันนี้อยู่ตรงไหนครับผม ตรงนี้นะโจรจะต้องเชื่อฟังคำสั่งครับผม <laughs> มันขึ้นมาตรงนี้ กูว่ามึงมาหยิบปืนแล้วก็ไม่ได้ครับผม ถ้าเราก้าวแม้แต่นิดเดียวไอ้เหี้ยนี่แม่งยิงกูตายแน่เลยนะนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยใช้ปืนยิงละจื้อปืนขู่ละบุก บุกเข้าไปเลยเหลือกันสองคนเนี่ยไปเลย พวกมึงมีกันตั้งสี่ตัวเนี่ยนะฮะไปเลย นะ เริ่มกลัวละหยิบปืนเมื่อไหร่แล้วก็เอ้ยยิงแล้วยิงแล้วขู่แล้วขู่แล้ว อ๋อ อ๋อเฮ้ยเพื่อนกูกลายเป็นปืน นั่นแหละนั่นแหละยิงยิงมันยิงมันมันยิงเพื่อนมึงอะเร็วๆนะฮะ ตามไปดิโอ้โหมึงยิงม้วนน้ำหอกเลยครับผมนั่นไงครับผมตำรวจหนีแล้วนะฮะ บอกหนีกูยอมไม่ได้ครับผมเอ้าเดี๋ยวมึงมากันตอนไหนวะ เฮ้ยมึง นั่นไงตายโหงนะฮะโอเค เอาอีกสักรอบสักสองรอบ สักรอบสองรอบนะฮะกำลังดีนะครับผม อืมโอเคนะฮะ จะขอนอนก่อน ผมก็มีแค่หมัดอะทำไมตอนนั้นผมเกิดมาผมแม่งมีปืนด้วยเว้ยนะฮะ อืมผมลืมบอกไปตอนแรกที่ผมเล่นนะครับผมแม่งมีมีดด้วยนะครับผมมีดให้เราติดตัวไว้นะฮะส่วนเรามีแค่หมัดถ้าเราไปต่อยตำรวจปุ๊บคนตำรวจแม่งยิงกูปากแตกเลยไม่ใช่ยิงกูอมเหรียญเลยทีเดียวนะเปิดสิครับเปิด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  over here นะฮะบอกให้เรามารวมกันตัวอยู่ตรงนี้นะครับผม ขอร้อง อย่าทำอะไรนะครับคุณตำรวจโอเคไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ตรงนู้นครับผมไม่ได้นะ โอเคนะเราต้องทำตามเขานะครับผมไม่งั้นเขายิงเราตายนะ เฮ้ยอย่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคอะนะฮะผมคิดว่าถ้าเพื่อนเรามันไปแบบว่าไปกดตรงนู้นนะผม จะมีความบรรลัยเกิดขึ้นนะครับผม ก็คือพวกนี้จะไล่ยิงเราอะไรอะ ไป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 นะฮะไปก็ได้ ไอ้ไอ้พวกนี้แม่งประกบติดกูหมดเลยนะครับผม โอเคนะฮะเราไปหาอาวุธก่อนครับผม เฮ้ยไม่ได้ครับผมเฮ้ย อันนั้นมีเจ้าหน้าที่ควบคุมดูแลเพียบเลยนะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มีเจ้าหน้าที่ควบคุมดูแลเพียบเลยครับผมเราจะต้องไปทำกิจกรรมส่วนตัวนะฮะแล้วเพื่อนกูไปไหนหมดวะ โอเคนะฮะตอนนี้รีบหาปืนก่อนนะ รีบหาปืนก่อน นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนเรานะฮะ โอเคนะฮะตอนนี้เราอยู่ไหนกันวะ อยู่ไหนกันนะผมเพื่อนเรามันไปไหนหมดนะผมไปทำกิจกรรมนันทนาการตรงนู้นครับผม เฮ้ยผมก็ต้องไปบ้างแล้วนะเดี๋ยวโดนคนตำรวจไล่ยิงไม่ได้ครับผม ไอ้พวกนี้มันก็เล่นบอลกันอยู่ครับผมโอเคผมจะแกล้งเนียนมันเล่นกิจกรรมนันทนาการเฮ้ยย่าเตะฟุตบอล <laughs> มึงใช้มือต่อยบอลแทนบอลละเฮ้ยอย่ากูเลี้ยงอยู่ เดี๋ยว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 เอาเขาไปกันไหนกันหมดแล้วครับผม เฮ้ยเขาไปกันหมดแล้วไปหาไปหาปืนไปหาปืนครับผม free day ครับผมก็คือไอ้พวกนี้มันปล่อยให้เรามาออกกำลังกายนันทนาการถ้าคุกต่างประเทศเขาเป็นแบบนี้ผมว่ามันดีนะครับ แม่ง เป็นโรงแรมห้าดาวเลย <laughs> นะเพียงแต่ห้องนอนมันอนาถไปเท่านั้นแหละนะฮะ ที่เหลือดีดีกว่าทุกอย่างเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนู้นครับผมเฮ้ยมึงอย่า อยากตายมากใช่ไหมนั่นไง นะฮะ นั่นไงครับผมไอ้นี่จะไปเอาปืนแล้วนะฮะ ค่อยๆไปค่อยๆไป งา โอเคไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วโอเคครับผมไม่เอาปืนแล้วไม่เอาปืนแล้วนะฮะเดี๋ยวไอ้นี่แม่ง ยิงกูตาย นะ การเป็นโจรนี่ลำบากเนาะ นั่นไงโอ้โหรีบเก็บปืน ตึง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 มาเลย อ้า อ้าตายโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนปืนกูหมด อ้า จะไปไหน you fucking baby อ้า โอ้โหแม่งมึงติด maximum speed โอเค เฮ้ยยิงตายดิตำรวจ โอ้ตำรวจแม่งไม่ตายเว้ยเดี๋ยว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  ตำรวจเป็นโจรแล้วผม อ๋อ โจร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 นะอ้าวโอเคครับผมอันนี้ ตำรวจกำลังจะบิน <laughs> ถูกถูกถูกยิงตายแล้วเหมือนกัน ผมเห็นมันใส่เสื้อสีฟ้าผมนึกว่ามันตำรวจนะผมที่ไหนได้นะจริงตำรวจมีแค่ลักษณะเดียวผมก็คือเป็นคอมไบนะฮะโอเคอีกรอบแล้วกัน อันนี้ผมฆ่าสองตายสองนะฮะ โอเค ตอนแรกเราต้องทำแกล้งแกล้งกันมีเรื่องกันนะผมโอเคมาละ โอเคแม่งมันปล่อยเร็วเว้ยนะฮะ มาปุ๊บเฮ้ยมึงมึงจะไปจริงเหรอ นั่นไง <laughs> โดนไล่กลับมา <laughs> นะไม่ได้เลยไม่ได้เลยแม่งก็โดนไล่กลับมาเปิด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  เราต้องแกล้งทำเนียนหน่อยนะผม แหมชีวิตโจรนี่ลำบากอะเนี่ยโอเคเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยว ผมจะไปด้วย นะผมจริงๆตรงนี้มันจะมีลูกซองอยู่นะฮะผมเคยเห็นเขามาเก็บอยู่บ่อยๆนะผมเปิด กูปวดฉี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มันมันเข้ามันเข้าไปแล้วมันจะได้อะไรครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะยังไม่เคยเข้าไปเลย โอเค กดติ๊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 ด กดดิ เออ กดไปไม่ได้ อะ ไปไม่ได้ โอ้ my god โอ้โหกู ดันติดอีก ชีวิตนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีให้เลือกด้วยครับผมว่าจะไปด่านไหน ไปด่าน เลเลโก้แล้วกันคุกคุกเลโก้นะฮะ เปิด โอเคครับผมไม่เป็นไรนะตอนนี้ตำรวจตายห่าหมดแล้ว <laughs> นะ โอ้ Hell of Personal นะครับผมอะไรนะ ก็อะไรนะเป็น <laughs> อะไรนะไอ ไอพวกโจรนรกอะไรพวกนี้ครับผม นักคุกไม่ นักโทษอะไรพวกนี้ กดหนึ่งนี่เราไปไหนกัน The game will reset in five minutes นะครับผมก็คือเกมกำลังจะ reset ภายในอีกห้านาทีครับผมโอเคถ้ามันจบ ห้านาทีนี้หรือว่าเอารอบนี้จบกูก็ไปแล้วนะครับผม ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเอาวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาเล่นใหม่นะครับผมสนุกสนุกนะฮะ ไม่สนอะเล่นต่อ ไปเลย ต่อยต่อย exercise ก่อน ออกกำลังกล้ามเนื้อก่อนที่จะโดนโจร นี่ครับผมใครพวกนี้เป็นตำรวจหมดเลยนะ จริงๆเล่นเป็นตำรวจก็สนุกอย่างหนึ่งครับผม ก็คือจะได้คุมโจรพวกนี้แถมเวลาไม่เวลาเจอโจรคนไหนไม่พอใจยิงได้ครับผม นะฮะ <laughs> แต่ว่าเราต้องทำหน้าที่เป็นตำรวจที่ดีครับผม ก็คือถ้าไอ้เหี้ยไหนไม่เชื่อฟังก็ยิงนะฮะ เหมือน คือตำรวจที่นี่ก็มีสัจธรรมอยู่เหมือนกันครับผม ผมไปเล่นห้องหนึ่งฮะ แม่ง <laughs> แม่งโคตรเถื่อนอ่ะ กูกำลังยืนอยู่เฉยๆ แม่งไล่ยิงกูละนะฮะ ตำรวจโคตรเถื่อน <laughs> โอ้ my god รีบเปิดประตูดิ อืม จะไปว่ายน้ำอ่ะ swimming pool รู้จักปะ เร็ว มันไม่ยอมเปิดให้ครับผม อย่างนี้มึงขังกูจนหมดเวลาเลยดีกว่านะฮะ ขังกูไปหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย เวนเปิด เปิดเบยครับผมเร็วๆเปิด เปิด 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 หน้าอ่ะ ไม่เปิดอีก มันเปิดตัวไหนวะ โอเค ลงมาแล้ว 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 ทำอะไรดีครับคุณตำรวจ อาร์คเฮ้ย ไออาร์คนี่ผมจำได้ว่าผมติดกับมัน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่านะ มึงอย่า เอา fucking kill อยู่นั่นไงนะ <laughs> ยิงขู่ละ มีการยิงขู่ละ โอเค โอเค อยู่ตรงนี้แล้ว ยิงอยู่ตรงนี้ละ ไม่ไม่ไปไหนก็ได้นะ เฮ้ย หัวแตงโมอ่ะนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่หน้ากากกันยังไงวะ <laughs> ดูแต่ละคนดิ เออ อืม โอเคครับผม ผมอยู่ตรงนี้ คุณจะให้ผมไปไหนอะ โอ้ยพี่อย่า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 ตำรวจแม่งเถื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แถวหน้ากระดานก็ได้ ก็ได้อุ้ยโอ้ย เราไม่สนแล้ว เราค่อยหลอยตำรวจไป ผมจะไปทำกิจการนันนันทนาการรู้จักปะ นะฮะ เอิม อะไรเนี่ย ให้ <laughs> มึงให้กูมานอนตรงนี้เหรอ ค่อยๆหลอยไปครับผม มีปืนไหมมีปืนไหมไม่มีเว้ย นะฮะ ค่อยๆหลอยไปทาง ทางนี้ครับผม แล้วเราจะไปเอาปืนนะฮะ เฮ้ย โอเค มันมันคนละทางเว้ย ทางนี้แม่งตำรวจดักเต็มไปหมดเลยครับผม ทางเอาปืนนะฮะ ผมก็มีแค่หมัดนะฮะ ไม่ได้เลยอะ เฮ้ย ทำไงดีครับผม ต้องทำให้คุณตำรวจตายใจนะฮะ แม่งดักแต่ทางออก เฮ้ย อย่า อย่ายิง โอ้แม่งยิง คือไอ้คนไหนที่อยู่ด้านบน ไล่ยิงเลยเว้ย เฮ้ย ตายแล้วครับผม ตายแล้ว ตายแล้วนะฮะ เฮ้ย รีบ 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 รีบบุก รีบบุก โดนต่อย โดนต่อย <laughs> เฮ้ย โดนต่อย อ้อ อ้อ เจ็บ มึงบังอาจ โอเค โอ้ เฮ้ย มัน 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 ขออีกรอบ นี่กูขออีกรอบจนแบบ ยัง <laughs> ขออีกรอบแล้วกัน ขออีกรอบจริงๆครับผม อีก อีกรอบหนึ่ง แค่รอบเดียว รอบเดียว สนุก สนุกนะฮะ โอ้ย คุกนี้ขังกันสามคนนะฮะ แม่ง อืม มีรูมเมทเยอะมาก อบอุ่นนะ ดูแต่ละคน แม่งเอ้ย ฆาตกรกันทั้งนั้น แม่งเอาหัวกะโหลกใครมาใส่เนี่ย อืม กำเนี่ย เฮ้ยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราต้องทำการยังไงให้คุณตำรวจรีบปล่อยออกจากคุก คุณตำรวจครับ please leave me เฮ้ยไม่ใช่ leave me นะ ปล่อยคือเขาปล่อยฉันนี่อะไรวะ อืม let me free อ่ะโอเคนะผมให้ฉันเป็นอิสระ เก โอเคกูรวมมันอยู่ตรงนี้ละห้ามห้ามทำอะไรกูนะ นะฮะเดินตำรวจแม่งยิงตับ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 เฮ้ยไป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  <laughs> โดนทอดโคตรโหดอ่ะโอ้โคตรโหดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคต่อยกันอยู่ อ้าอ้ายาโอ้ยจะจะอะไรกันนักกันหนาเขาเจ็บ ยิงสักเลือดกูเหลือหกสิบสองไง ยอมแล้วยอมแล้วจะออกไปทำกิจกรรมนันทนาการได้หรือไม่ ได้หรือไม่
นับถึงห้าไม่เรียงยิงทิ้งตัวไว้
เดี๋ยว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 
เรียนเรียนยังไงเรียนยังไง
หนึ่ง
เขาพูดกันแล้ว
เรียนยังไง
สอง
ขอปิด
สาม สี่
ก็เรียงหน้ากระดาน
โอเคโอเค
ห้า
เรียงเรียงหน้ากระดานแล้วผมเดี๋ยวผม
นิ่งๆทั้งหมด
ผมต้องปิด
ตำรวจเนี่ย
ปิด voice ด้วยครับผม
ตามมาตอนเรียนหนึ่ง
มันยิง
เพราะว่า
มันยิงมาได้
ถ้าเปิด voice ไว้อย่างเงี้ยผมมันจะแย่งกูคุยนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคือคนนี้โอเคคือเราจะต้องตามเขาไปนะผมแต่ผมปิด voice เอาไว้นะฮะ คือถ้าเขาไปทางไหนเราก็ต้องไปนะแม่งผู้คุมแม่งเถื่อนเนี่ย ผู้คุมจะพาเราไปทำกิจกรรมนันทนาการ จะไปอัดตูดถั่วดำกันนะฮะ ตามตามต้องตามผู้คุมไป ไม่ได้ครับผม โอเค โอเคอะไรอะ เดี๋ยวจะทำอะไรครับผู้คุม โอ้ยอย่ายิงอย่ายิง กลัวแล้วโอ้ย มันมีแค่หมัดนะ ถ้ามีมีดแล้วเราก็ <laughs> โอ้ย โอเคทำอะไรกันนะ อืม โอเคครับผมเราต้องเชื่อฟังเขาก่อนนะฮะเฮ้ยนั่นไงโจร มีคนหนึ่งอยู่ข้างบนนะผมเฮ้ยนั่นไงโอ้แม่งมันไปดักแล้ว แย่แล้วความหวังสุดท้ายของเรา ผมว่าอมเหรียญแน่เลยอะ เฮ้ย ผมว่าผิดคาดนะครับผม ไม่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 ผิดไม่ผิด ไอ้พวกนี้มันก็ ให้มึงให้กูไปเล่นบาสเถอะ นะให้ผมไปเล่นบาสเถอะนะ นะผมอยากเล่นบาส <laughs> เล่นบาสโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ คนให้ผมมา swimming เนี่ยนะโอ้ โอ้จะตายแล้ว แม่งมีวิธีกำจัดโจรได้เหี้ยมาก อ๋อไอ้ตำรวจบ้าพวกนี้เฮ้ย ทำร้ายประชาชนได้ลงคอผมดูตายตายโหงกันหมดเลยนะ น้ำพวกนี้มันน้ำพิษเรื่องไงครับผม โหแม่งตำรวจโคตรเถื่อนอะนะฮะ โอ้ยไม่ได้แล้วผมไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ โอ โอ อะไรกันเนี่ย มาสิ โห ทางโจรเห็นว่านั่นไงโอ้โห เราสู้แล้วครับผมเราสู้แล้วนะเฮ้ยยิงไกลยิงไกล เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเริ่มหมดเลยคนหนึ่งเหลือคนหนึ่งเว้ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูจุดจบของพวกนี้ก่อนนะฮะ โอเคครับผมเราจะต้องรีบตามไปนะ อืม ปรากฏว่าดูดูแล้วโจรตัวนี้แม่งดันฉลาดอ๋อไม่ใช่ครับผมมามามาผิดห้องครับผม มาตรงนี้โอ้โห แม่งโคตรคล่องเลยเว้ย อือหือรู้รู้ด้วยครับผมว่าอยู่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะฮะ โอ้โหแม่งอยู่บนนี้ได้ละกูยังไม่รู้เลยว่าขึ้นมาตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ โหแม่งสุดยอดสุดยอดนะผมสุดยอดบนบนบนนะฮะไอ้พวกนี้ก็บอกบอก spoil กันน้ำหอกเลยไม่รู้ครับผมเดี๋ยวได้โดนแบนเนี่ย นั่นไงยิงแล้วผมยิงแล้วโอ้ย ตายแน่ตายแน่มึงตายแน่เอ้ากระโดดลงไปข้างล่างแล้วครับผมอ้าวเพื่อนกู กลายเป็น เอ็ม สองสี่เก้าไปแล้ว กลายเป็นมัจจุราชร้อยนัดไปแล้ว นะผมเดี๋ยวรอตำรวจขึ้นมานะ ไอ้พวกนี้ก็ดักไว้อยู่นั่นไงยิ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 งอ้า เยี่ยม นะ เฮ้ย อีกแค่ห้ารอบจะไปแมปต่อไปเดี๋ยวกูบอกว่ารอบตะกี้เป็นรอบสุดท้ายโอเคขออีกรอบนึงแล้วกัน ติดลม <laughs> ติดลมติดลมอันนี้จริงๆแล้วจริงๆแล้วจริงๆแล้วผมถ้าสมมติถ้าผมไม่ถ้าผมถ้าผมไม่หยุดคลิปนี้ผมอันนั้นเลยนะฮะผมเลิกเล่นเกมนี้ตลอดชีวิตเลยนะฮะ โอเคนะฮะ เปิดออกกำลังกายหน่อยผมแค้นตำรวจมากนะฮะ ทำกูตายไปสามเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่ป่าวะกูตายไปสามไหมป่ะ ใช่นะฮะเฮ้ยนั่น ตายแค่สองครับผมตายแค่สอง รวบรวมตัวกันโอเค อืม นะผม แม่งตำรวจพวกนี้มึงคือมึงไม่ต้องพากูไป swimming นะ <laughs> พากูไป swimming ตรงนั้น แม่ง <laughs> ตายอย่างเดียวอะโอ้โห อืม โอเคอยู่แล้วอยู่แล้ว ใครแหกกฎเหรอ โอเคโอเค หมอบอะบอกให้ผมหมอบก็หมอบอะอะ โอเคนะฮะ จริงๆถ้าพวกเราแบบร่วมใจกันนะผมเดินไปตรงนู้นแล้วก็กดแบบขึ้นไปรอบเดียวนี่ผมว่าชนะอยู่นะฮะเพราะว่าคนเรามีเยอะกว่านั่นไงตายไปแล้วคนหนึ่งโอ้โหแม่งไม่ยิงเลยเว้ย ถ้าใครแหกกฎอย่างนี้เลยเหรอ โอ้แม่งโคตรน่ากลัว โอ้ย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 ก็ได้ก็ได้อยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้แล้วโอ้ยแม่งโอ้ยตำรวจแม่งใจยักษ์ใจมารเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ นี่กูไปฆ่าพ่อมึงเนี่ย แม่งน่ากลัวโอเคครับผมตอนนี้มีโจรคนหนึ่งแหกไปแล้วนะครับผมตำรวจตายไปคนหนึ่งแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องค่อยๆกระดึบไปเอาปืนนะผม กระดึ๊บไปเอาปืนนะผม แล้วแล้วแล้วมีใครใจกล้าสักคนหนึ่งแบบว่าไปเอาปืนได้เลย โอ้ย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  over here ตรงนู้นรู้สึกเขาพยายามที่จะทำให้เราอยู่ห่างปืนให้มากที่สุดนะฮะ โอเคโอเคอยู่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 โอเคกลัวละกลัวละนะฮะ สามสองหนึ่งโอเคนะครับผมเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวพวกนี้แม่งยิงจริง นะเดี๋ยวโอเคโอเคไปก่อนไปก่อน ไปไปไป โอ้ my god นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปืนปะ เฮ้ยเย็นแม่งตำรวจ เย็นแม่งตำรวจยาอ่าไปแล้วไปแล้วโอ้ย โอ้ยเย็นเย็นแม่งตำรวจโอเคไปแล้วไปแล้ว โอ้ยแม่งต้อนถึงทีเลยโอ้ยเจ็บโอ้ยเย็นแม่โอ้ยยิงกูโอ้ยเกือบตายโหงแล้วไง โอเคไปแล้ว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  อยู่แล้วอยู่แล้ว หมอบละโหด โอ้ แม่งเหลือกันแปดคนตอนนี้เรามีกันกี่คนนะผมสี่คนนะฮะหวังว่าสี่คนนี้เป็นความหวังของเราได้นะผมแต่ โอ้ยโอเคโอเคไปแล้วอยู่ตรงนี้แล้วโอ้ แม่งใจร้ายนั่นไงหนึ่งตัวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมารวมกันตรงนี้กันหมดทำไมวะ คนหนึ่งแม่งไม่มีความหวังแล้วเหรอครับ ตำรวจนี่ก็ใจยักษ์ไปแล้ว โอเคมาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวได้ต่อยเดี๋ยวได้ใช้หมัดต่อยนะโอเคโอเคไปแล้วไปแล้วคุณจะพาผมไปไหนพาผมไป swimming เหรอ กำลังอยากไปพอดีเลยนะ what <laughs> what นะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอ๋อให้วิ่งอ่ะโอเคผมชอบที่จะวิ่ง ไปเลย อ้าว over here อ๋อเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตีเดี๋ยวโดนตีโอเคโอเคไปละไปละ ถ้ากูวิ่งออกนอกลู่นี่กูตายเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงบังคับให้กูแข่งเลยวะนะ โอ้แม่ง ใจร้ายผมอยากว่ายน้ำผมอยากว่ายน้ำอุ้ยอุ้ยอย่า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  พวกนี้มันต่อยกันแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวผมวิ่งเลยใช่ไหม อืม ไปเลย โอ้ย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 เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพวกนี้ถ้าหมดถ้าหมดถ้ากูแพ้นี่ มึงจะทำการยิงกูเป็นโอเคกูไปนอกเลนนะฮะทำการโกงเขาหน่อย กระโดดดึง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 มืดแล้วครับผมมืดแล้วนะฮะดึงดึงอะดึงอะดึงอะดึงโอเคไปแล้ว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  ยอมแล้วยอมแล้ว นี่ครับผมแม่งตำรวจแม่งไล่ยิงไปเลยเว้ย ใจร้าย โอ้ยตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาโอ้ยแหกแหกแหกคุกแหกคุกก็ ปืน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 โอ้ยเอาปืนมาก่อน เฮ้ยตำรวจเหลือแค่คนเดียวนะผมเฮ้ยปืนไว้ปืนไว้เฮ้ยมึงก็ไปหมดอย่างนี้กูจะแดกอะไรวะเนี่ย กูมีแค่หมัดไปต่อยหน้ามันหรือไงแต่ไม่เป็นไรครับผมเราไปที่คลังอาวุธได้นะ ไปไปที่คลังอาวุธครับผม ไม่ได้นะ รอบนี้ได้แก้แค้นตำรวจก็พอโอเคจบแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมที่ทำการรับชมผมนะฮะอะไรนะครับผมสำหรับวันพรุ่งนี้ได้เจอ mod นี้แน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับใครชอบกด ใครชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ